ยามแต่ทางล่างเดอันทางหน้าเขาเบิ่งทางล่างให้เขาเบิ่ง
แม่น
เวลาเขาจะน้องๆว่าสิเอาเผือกมาให้น้องฟาร์มเฮ็ดน้ำหวานกินว่าซั่นเอาไปหอดใส่น้องนั่นล่ะเออน้องอาเซง
ไปทิมแล้ว
เอาไปหอดใส่ ละเป็นจังไดสิไปไสนี่
ไปกินน้ำหวาน
ไปกินน้ำหวานเนาะ จังไดน้องนั่นละมากินน้ำหวานนะ นี่ ผลของการขี่รถจักรส่วนรถใหญ่
ไม่กินหมดปะ
ยกมือยอมแล้วปะเนาะน้องเซ็งเบาๆยกนะ
เลยว่าน้องน้องมาตอน น้องมากินน้ำหวานตอนเข้าเฮ็ดเฮือนนี้นะเข้ากำลังเฮ็ดนะ
นี่บ่ ตอนนี้เด้แล้ว
อืมแล้ว
ดูน้องเซ็ง
แม่น อืมกินน้ำหวานแล้วก็กินข้าวเดี๋ยวนี้มันน้องเซยเรียงว่า
กินน้ำหวานหมดกินอันนั้นหมดแล้วอย่างบ้านอย่างอีก
น้องเซว่าไปกินข้าวเปียกจังซี่
นาลาเป็นจังไดอาการ เป็นจังไดอาบน้ำบ่ได้เลยบ่มื้อวานนี้
อืมนั่นแหละ เจ็บเราค่อยไปนั่งอยู่ห้องน้ำนะ
เป็นแนวใด
วะ
<laughs> มื้อเช้านี้ตื่นมาเป็นจังไดเอาไหมดูเมื่อกี้นี่นะ
เป็นจังซี่ย่างบ่ได้แล้วจังซี่ยืนบ่ได้จังซี่แล้วถ้าจะเฮ็ดจังซี่จังซี่
<laughs> อันนั้นเดสนะอยู่บ้านเดบ่เจ็บบ่
แค่เจ็บเลยพอ นอนบ่ได้ฟังนี้นอนฟังนี้
แม่งอันนั้นขึ้นแล้ว <laughs> อยู่เฮือนบ่มี
อยู่กันบ่มี
อยู่เฮือนเอ้ยฟาร์มน่ะมีก็ตอนนั้นเอ้ยฟาร์มเจ็บนิดน้อยเดียวนึงมันก็มามากัด น้องอาเซ็งเฮ็ดให้หมู่เจ็บแล้วบัดนี้ได้อยู่บ้านเฝ้าหมู่โอ้ซื้อเคสโทรศัพท์ใหม่ละติ ซื้อใหม่ละ
แม่น
ซื้อตอนใด
ประมาณนี้
เท่าใด
เก้าสิบเก้าสิบ
เก้าสิบพัน
เอา <coughs> ก็สินอนไว้ฟังแต่ผมมัน อยู่หังว่าที่สูงเนาะ
เพ อัน
มันนอน
ซื้อโทรศัพท์ใหม่แล้วบ่ บ่เปลี่ยนอันนี้ <laughs> ซื้อใหม่แล้วบ่เปลี่ยนนี้ เออ ยามแต่ทางล่างเดอันทางหน้าเขาเบิ่งทางล่างให้เขาเบิ่ง
แม่น
เวลาเขาจับนะแบบให้เขาเบิ่งแต่ทางล่างทางหน้าแล้วเขาบ่เห็น
ไปหาจับนี่นะ
<laughs> เออซื้อเคสมาเพื่อถ่ายรูป <laughs> หน้าจด
ไม่ได้อยู่อัน อยู่แว่น
อ๋ออยู่แวนบ่แม่นอยู่แวน
อยู่แว่น
ถ่ายรูปอยู่แวนโอ้โหสงสารน้องนาราเดชจังได้ ได้ปกเลยเฮ็ดจั่งใดบัดนี้ ใส่ส้งขายาวบ่ได้เลย
ก็ได้อยู่แต่มันบ่อยากซะของมัน
อืม เบิ่งดูนี่บ่ใส่ถุงมือเฮ็ดเวียกแขนขาวขาวมือ เบิ่งมือกับบ่ อันเอาอันนี้ก็เจ็บติมือวานนี่นะ
อันนี้บ่แม่น
เออคิดว่านั่นก็เจ็บบ่เอ่ยว่านี่นะนี่
อันนี้แม่นอันนั้น
อยู่อยู่นี่ขึ้นทางเทิงแล้วขาวอันนี้ลงมาแล้วดำเฮ็ดเวียกบ่ใส่ถุงมือนะ
ซาแต่ว่า อันนี้มันส่องเชื้อซ้ำเชื้อขึ้นไปใช่ไหมแล้วอันนี้มันแต่ต้องมืออันเดียวแล้วมันเป็น
เออ อ๋อถุงถุงมือชั้นเดียวแล้วดำ
อืม
โอ้โห อบผิวบ่ขาวๆแล้วล้ม <laughs> หมดเลยความงาม เฮ็ดจั่งใดบัดนี้ใส่ส้งขาสั้นบ่ได้แล้วบัดมันดีนะบ่กล้าใส่แล้ว
อืม
อันถุงตีนเนี่ยบ่ได้ใส่ว่ะคือว่าดำคือกับมือ
ทั้งปีนะ
เออ
ก็ซาบางเทื่อก็ซาบางเทื่อก็ได้ซะ
น้องอาเซ็งได้ไปนอนเฝ้าอยู่บ่เมื่อคืนนี้นะ
มื้อนี้มื้อมื้อนี้น้องเซ็งไปอยู่นำแบบน้องละ
มื้อนี้ไปอยู่นำหมดมื้อ
อืม นัวก็เสียงน้อยฟ้าหน้าแบบผมว่าจ้ะ งามก็
เอาไป น้องอาเซ็ง จัดไป เอาคือบ่ได้ยินเสียงเพลงเลย
มา วันสองเที่ยง
น้องนาราบอกว่าอู้ขี้ลายปวดเฮ็ดงามก่อน
นี่กินอยู่นั่น
จัดไปบัดนี้
ฉันไม่เคย สุเสียดอก <laughs>
อันนี้คือเบื้องหลังอันนั้นคือเบื้องหน้า เอออันน้องอาเซ็งเขาเจ้าข้ออัน ซ่อง TikTok เจ้านะ ได้อยู่บ่ เอาให้ได้อยู่บ่
บ่ได้เด้นะ
บ่ได้ บ่ได้เนาะ TikTok น้อง แจกบ่ได้เด้อน้องบ่ให้แจก คือว่าบ่ตั้งโทรศัพท์ขึ้นน้องอาเซ็ง คือว่าบ่ตั้งโทรศัพท์ขึ้นคือเจ้ามักลิ้นแบบนั้นติ
อืม
น้องนารายังบ่งามเทื่อบ่
บ่ให้บ่ลิ้นแล้ว
แต่ง แต่งให้งามแต่งให้งามก่อนจังลิ้นว่าซั่นแต่งบักโดนๆยังบ่งามเทื่อ
我自己用到哟。
ที่แรกเนาะน้องๆว่าสิเอาเผือกมาให้น้องฟาร์มเฮ็ดน้ำหวานกินว่าซั่นเอาไปฮอดใส่น้องนั่นล่ะเออน้องอาเซ็ง
ไปทิมแล้ว
เอาไปฮอดใส่
ฮะ
ไปเอาไปฮอดเฮือนอัน ย่าย่าบอกว่าบ่เป็นกินวะ
เอามาฮอกเรียมาท่ามพ่อแม่ว่ามีกินบ่เข้าว่า เขาว่าดีแต่ว่ามันแบบ บ่สุกนะคันเอาต้มแล้วมันแบบสุกไปกิน
อ๋อ ไดีกินอยู่แต่ว่ายามนี้แม่นต้มบ่สุก คันต้มต้มจั่งใดก็บ่สุกเนาะ ก็เลยบ่ได้กินซ้ำบ่เป็นตากินซ้ำ แม่น้องอาเซ็งอยู่บ่
อยู่แต่ตอนนี้เข้ากาสิไปเที่ยวนะ
โอ้โห
ชอบแผลช่วงแต่
ซั้น ซั้นเด็กน้อยสองคนอันนี้เด้มื้อใดยังสิไป
มื้ออื่นเนี่ยเนาะ
น้องนาราสิไปได้เดะติ
ไปได้สำนีชื่อ
น้องอาเซ็งสิสิท้าน้องนาราบ่เอื้อยย้านอันอาเซ็งสิทิ่มเจ้า
เฮ้ยไปไปไปก่อนน้องแซงเลยนะ
เออ ตื่นเช้าไปก่อนเนาะน้องอาเซ็งนำหลังนำบ่ทันแล้วน้องอาเซ็งบัดนี้
พูดกันก่อนเนอะ จงมันจะซื้อลงเข้า ไปหา ก็คือ
<laughs> ถ่ายแล้วเราก็ลงแล้วแหละ
เออมือวันที่
ไอ้บอน้องนั่นล่ะ
โอ้โหทำน้องแซง
โอ้อยู่ๆชวนกันไปกินน้ำว่าน เป็นยังน้องน้องอาเซ็งคืออยากกินน้ำว่านแต่ขี่รถไปในเมือง
น้องนาลาแหละอยากกิน
น้องนารา น้องนาราหรือน้องอาเซ็ง ผู้ใดอยากกิน
ใครก็อยากกินอยู่แต่แล้วแต่น้องแซงเสื้อ ให้ลอง
น้องนาราก็อยากกินอยู่แต่ว่าแล้วแต่น้องเซ็งสิพาไปบ่
อ้าวไปกับไปบ่ไปกับบ่ไป
แดดปะก็นอน เขาค่ายอันตอนเช้าจนจำแรงเลยว่าหานั้นน่ะ ยังเกาะหัวยังเกาะ
น้องอ่ะ
เออหัวยัง
ไปไปไป
อ๋อนี่เลย
ก็ตัวลึงน่าจะจ้อง
ฮะ ถ่ายคลิปมันกัน
อีออกไป นะ
<laughs> อันนี้คือเบื้องหลังอันนี้นะบันนี้เบื้องเบื้องหน้าดู เป็นจังได
โอ้
นี่
บ่งามเนาะ
บ่งาม เอาไหม
แต่เอาไว้ได้เบิ่ง
บันทึกไว้เบิ่ง
你看，没事，慢来玩的。
บ่ไปแล้วบ่
你这个那也那不不不。ฮะ 我现在不看见路上那都是来，今天都我家晚上还压个高噻。你谁来？你看呢？来吧，เออ
ว่าจังได
ไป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 จริงๆเขาจะดำมันละเออ ไปนอนเลยสองสามไป
จัดไป <laughs> ไปกินน้ำมัน ไปกินน้ำมันอยู่ในเมือง อาจารย์ย้อน ละเป็นจังไดสิไปไสนี่
ไปกินน้ำว่าน
ไปกินน้ำหวานเนาะ ที่แรกว่าสิต้มอยู่เฮือนแหละแต่ว่าบ่มีเครื่องเนาะบ่แม่นบ่มีเครื่องน้ำตาล มันยังมีครบหมดเนาะแต่ว่าบ่มี วัตถุดิบก็คือบ่มีเผือกบ่มีมันบ่มีมักอึยามนี้มันหายากเลยเนาะนาลาเนาะเพราะว่าหากระปุกนี่ ของไม่กินกันเน่าตกดินหมดแล้ว
อยู่ให้เอาอันนี้
อ๋ออยู่ให้จะมีบ่
น้องเนี่ย
ขี่รถตากแดดทุกคนเอ้ยสี่สิบองศาที่มื้อนี้ฮ้อนแท้ฮ้อนว่า
สี่โมงสาม
โอ้โหเอื้อยบ่ได้เบิ่งแต่ว่าฮ้อน ทางหน้านี่ก็น้องอาเซ็งเบิ่งหมวกก็บ่ใส่ สีดำบัดนี้แล้ว อยู่หานนี้บ่มีบ่เนาะโรงงานมันต้นเขานี่นะเขาบ่ขายของบ่ แม่น มีน่าน่าจะบ่มีเนาะมีแต่ขายแต่น้ำ แต่ว่ามีก็บ่แซ่บเนาะ ไปเจอกันอยู่ที่หานเลยเด้อทุกคน โอ้โห พอแต่ฝนบ่ตกเป็นมือหนึ่งสองมือซื่อๆทุกคนเบิ่ง อือหืออือหือ ญี่ปุ่นเบิ่งน้องอาเซ็งจนบ่เห็นเลย ป้าซ้ำคัน น้องน้องอาเซ็งให้แล้ว อืม อืม ในในกล่องคือว่าบ่มีขี้ฝุ่นแต่ในตัวจริง โอ้น้องอาเซ็งจนจอดป้ามาอีกแล้ว ขี้ฝุ่นขี้ฝุ่นปัดโต ป้าโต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 ปัดโตปัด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  น้องอาเซงเมื่อกี้เอื้อยจนซอกเจ้าบ่เฮ็ดแล้วนะ ขี้ฝุ่นไล่จนซอกเจ้าบ่เฮ็ดแล้วนะ โอ้โด เป็นอะไรเป็นอะไรน้ำมัน
นะ
เกินไปละ จังใดน้องนะละมากินน้ำมันนะ นี่ผลของการขี่รถจักรส่วนรถใหญ่ ลองอีกมึงดูลองอีกแผ่นหนึ่งมึงดูเอาแผ่นใหม่หั่นนะ เสร็จแห้งๆโอ้ โอเค นี่
ไปบ้านนึงแล้วเนาะ
โดย
อืม
น้องนาราแน่ใจว่าบ่กิน
อืม ในใจในใจร้อยเปอร์เซ็นต์
แน่ใจ น้องอาเซงปั่นหมูกินเด้อ
เนาะ ถึงทราบบอกว่า มันอันนั้นอันเป็นเรื่องตัวก็น่าจะเที่ยว
บั่นกวนเนาะ อืม จัดไป
แล้ว
โอ้ ขับรถมาเพื่อกินน้ำมัน
อะไรก็ต้องน้อยใจแล้วอีกก็ต้องได้ว่าจี หนู
หึมายัง
กิน
เอาอันนี้ใส่โอ้ นี่เอามักเผ็ดใส่
เนี่ยแต่น้องน้องใช่
เอามักเผ็ดใส่ในน้ำแล้วก็บีบมะนาวใส่บ่ แล้วแต่
แซ่บเดี๋ยวได้
สิเฮ็ดแบบใดก็ได้ แล้วแต่ใจ
บิ๊กไฟแบบนี้
แล้วแต่ใจ เจ้าสิกินจั่งใด แบบนี้บ่ เอาดีๆได้ โอ้โห เป็นตาอีต้น กินแม่นั่นละ
บ่ยากอันนี้
บ่อยากอันนั้นอยากน้ำหวาน
รสเลย กินไหม หรือจะคุยกันนั่นแหละแต่ต้องนอก เจ้าเจ้าจะนอนตัวเลย
มาเด้อทุกคน อันกวนแซ่บๆน่ารักกินไหม เป็นหยัง
อันไม่ชอบ
อยากแต่น้ำหวานหั่นล่ะ
อืม มาแล้วถ้วยเนาะเป็นถ้วยนั่งรอนั่งเขาหน่อย
โดย หึ น่ารักยก ยกเอา เอื้อยยกไปเอื้อยย้านมันโล จัดไป ขี่รถมาไกลแสนไกลมาตากขี้ฝุ่นเพื่อสิ่งนี้
ไว้หนึ่งห้าก็ที่มันกันเด้อ
โดย
นั่นแหละอันนี้จะมีน้ำก้อนพออยู่เออ
จัดไป
อยากกินข้าวว่าง
สองพันสาวเป็นจั่งใด
เป็นต้องการสาวแบบหมู่น้องนี่น่ะอืมน้องนี้มีผู้ผู้เบาผู้หนึ่งละพาพาเขาพาเขาห้าคนมาเลี้ยงนะอันนี้นะน้ำว่านกับอันไข่ตัวเนี้ย
อ๋อ ผู้บ่าวของหมู่มาเลี้ยง
อืมแต่ตอนนั้นร้อยห้าพันกินกิน
ปีสองพันสาว
อืม
สี่ปีห้าปีแล้วเนาะ แซ่บบ่
แซ่บหวาน
หวาน หวาน
นะ
ตอนนั้นหรือว่าตอนนี้ แซ่บตอนนั้นหรือตอนนี้ที่ว่าแซ่บน่ะ
ตอนนี้
ตอนนี้แซ่บ
อืมอืมน้องมักกินเหรอสลีนี่นะเนาะมาทำเนาะ
อืม
มักกินสลี
ทุกอย่าง แซ่บบ่เนาะอาเซ็งกินให้หมดเด้อ
แซ่บ
จิบๆเนาะอาเซ็งเนาะ สองถ้วยนี่นะ
อืมมันกินมักปะ
ยกมือยอมแล้วบ่
น้องเซ็งคันบ่วันคอนี้ก็มีน้ำตาลเด้อ <laughs> ตำซายซาวบวง
หึเกินไปแล้วเนาะอาเซ็ง
น้องอาเซ็งมากินบ้านนะไปกิน
ระวังเป็นเบาหวาน
ข้าวเปียกนะ กินหวานหวานน้องเซ็งนะ
น้ำน้องเซ็งไปกินข้าวเปียกใส่น้ำตาลจากจากบ่วง
ส่งบวงส่งบวงไป
บ่วงใดบ่วงแบบเจ้าจับบ่
อืมอืมบวงแบบนี้แหละ
อืม อ๋อสองบ่วง
ก็เลยแล้วเรากินบ่บ่บ่ฮู้แซ่บในด้านฮู้แต่มันหวานหวานสุนันน้องเซมาอ้าวเคยแท้นะแซ่บแซ่บแล้วค่อยกินหวานหวาน
เจ้าเดเครื่องบ่วง
อืมเบิ่งเฮือก็บ่เซาเลยนะค่ะ
อืมจำพอเนาะน้องนาราหุ่นดี เซ็กซี่ญ้อนบ่บ่กินน้ำตาล อันนี้เริ่มตุ้ยแล้วกินน้ำตาลหลาย
อืม
จัดไปนี่ ที่ที่ขี่รถออกมาตากขี้ฝุ่นก็คือ ก็คือเพื่อสิ่งนี้แซ่บๆมาเด้อทุกคนกินน้ำมัน อืม น้องอาเซ็งอืมพออยู่บ่เอาอีกถ้วยหนึงว่ะ
อืมน้องเซงก็เลยว่ากินเมื่อเราสั่งอีกถ้วยหนึง
ฮะ กินเบิดแล้วสั่งอีก
อืมน้องเซงเรานะ
สั่งอีกจักถ้วยสิเอาอีกจักถ้วย
เออลืม
เกินไป กิน
สอง
กินหลายขนาดนี้เลี้ยงไหวบ่
บ่มีไผเลี้ยงไว้ตัวเองสิมาเลี้ยงไว้
เลี้ยงบ่ไหวแล้ว กินหลายโพด เนาะน้องเซ็งเว้าๆหยอกนะ
เลยว่าน้องน้องมาตอนนี้ น้องมากินน้ำมันตอนเข้าเฮ็ดเฮือนนี้นะเข้ากำลังเฮ็ดนะ
นี่บ่ ตอนนี้เด้แล้ว
อืมแล้ว
มาตอนใด อย่าบอกได้ว่าปีสองพันยี่สิบ
บ่ ตอนบ่ได้กิน กินเที่ยงเหรอ
อ๋อปีกายนี้ แม่นบ่ตอนบ่ทันได้
อืมก็มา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 ไปเห็นพระกินก็มากินนี่ได้แล้วเหรอ อืม
เอาอีกบ่ บ่เอาละ
เบิ่งก่อนเบิ่งก่อน
ย้านย้านเขาสิเว้าว่ากินหลาย
บ่ยาก
เอื้อยเว้าหยอกซื่อๆบ่อิ่มก็เอาโลด
เขาก็เขาสิเว้าแนวใดก็อยากเขาก็ว่าคนก็กินได้
บ่ บ่
พอเฮาอิ่มก็พอ
น้องเซ็งบ่อิ่มก็เอาโลดกินเองจ่ายเองเด้อ
อืม
ช็อตช็อตฟีลบ่แม่นติ ดูน้องเซ็ง
ทีนี้ อืมกินน้ำว่านแล้วก็กินน้ำไข่เดี๋ยวนี้เหมือนน้องเซนก็ยังว่า
กินน้ำหวานหมดกินอันนั้นหมดแล้วยังว่าหยังอีก
น้องเซนว่าไปกินข้าวเปียกจังซี่
น้องเซ็งคือบ่เว้าเอง
แล้วแล้วน้องเซงบอกกล้าทำเอยแล้วน้องเซงว่าเฮ้ยน้อง
น้องเซ็งคือบ่เว้าเอง น้องน้องนาราใส่ใส่หายจ้ะบ่หรือว่าบ่แม่น
บ่แม่น
บ่แม่นเนาะ
ไปกินอะไรไปกินข้าวเปียก
อืม ฝนสิตกแล้วยังสิไปกินนั่นกินนี่อยู่
คุณโตยังไปนี่แฮงม่วน
พู้น ฝนทุกคนเอ้ย ฝนส่ำนี้ น้องอาเซ็งยังสวน
ทางดีแล้ว
ไปได้หันน้องเซงเลี้ยงนะ
ไปได้
ไปได้ทางเอื้อยเฮือนเอื้อยแล้วไปบ่ได้ทาง
ไป ไปได้เนาะกลับฮอดเรือนเอื้อยอยู่เนาะ
อืม
แต่ว่าเรือนจุเจ้าหั้นติ
บ่ย้าน
ฝนสิห่ำแล้วฝนบักแรงๆ
ไอ้น้องมาเยอะสุดก็เดี๋ยวเรียนได้ได้ก็ต้องตื้อเลยถ้าจะฉันน้องแป้ง
มื้ออื่นสิไปไร่แท้ติ ปานนั้นว่าสิไปดำนาซุเอื้อย
แต่มือได้
ยังบ่รู้เลยยังบ่ทันได้ไถเลย
อ๋อ อืมอันนั้นมาไทยเสื้อ
อ้าวเขาเขาเลยไปมึงได้กับรถเนาะ
อืมคันเฮาอยู่เฮือนก็สิไปเสื้อใครคันเฮาอยู่ให้เราไปบ่ได้แล้วอุ๊ย
ไป
เจ้าก็สิไปนำน้องอาเซ็งติ
เราจะ อืม
กินข้าวเปียกน่ะเจ้าก็สิไป
ไปก็ไปคันเอ้ยทำก็ไปนะ
เอื้อยฟาร์มไปแต่ว่าเอื้อยฟาร์มกินบ่ได้แล้ว แล้วกินอิ่มเป็นที่เรียบร้อยเนาะนอนเสียงอิ่มบ่ บ่
อิ่มแต่ยังอยากไปกินข้าวเปียกอยู่
โอ้โหเบิ่งอันนั้นมันมืดฝนเด้อทุกคนเด้อตอนนี้ก็ กินน้ำหวานเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนาะแล้วก็กินปั่นกวนไปนำน้องนาราอิ่มบ่
อิ่ม
<laughs> อิ่มอิ่มแล้วยิ้มแปลกๆเหมือนเนาะ ฮึ
เปิดบ่ได้แล้ว
เป็นจังได เอาแล้วรถอันนี้เฮ็ดเส้นอีกแล้ว
บ่สามารถเดียวค่ะ อืม
รถน้องอาเซ็งคือเป็นแนวนี้
มันมันบ่อยากกลับนะนะรถน่ะ
รถบ่อยากกลับปะเด้ ทิมได้รถบ่อยากกลับนะบ่เอาเด้ น้องอาเซ็งเจ้าคือล็อกเฮ็ดหยังซั่นเมื่อกี้นี่นะ เจ้าบิดเฮ็ดหยัง
เอ้าก็ไปรออยู่ทางนี้ก็พี่โนยานงามจนมันรัก
กันนั่ง
นั่ง นั่งอยู่โต๊ะนั้น ยันโจรมันลักเอา เฮ็ดจังไดบัดนี้
แล้วอยู่ตะลักว่าไกลๆคือว่าล็อก
เฮ็ดจังไดบัดนี้ สิได้อยู่บ่ล่ะ
หมดได้แล้ว โอ้ยจะมือที่
โอ้โหฝน เฮ็ดจังได เบิ่งมืดฝนทุกคนเอ้ยอันนั้นมันมืดฝนเด้อ น้องอาเซ็งบอกว่าอยากไปกินข้าวเปียกแต่ตอนนี้อุปสรรคค่ะอยู่ที่รถน้องอาเซ็ง เฮ็ด
คนจะ
ได้แล้วบ่
บ่ได้
อ้าวเฮ็ดจังได
ได้ได้แล้วนะ อืม
ได้แล้วแมันบ่ น้องนาราบ่ได้เมื่อแล้ว น้องอาเซ็งเด้ เฮ็ดจังได